ร้านกาแฟสุดเด็ดกินด้วยได้บุญด้วยนะครับ ซึ่ง ต้องไปนะครับ ผมบอกให้ มาจังหวัดเลย หรือว่าจะไปทางเชียงคานไปทางอะไรครับ ที่เนี่ยห้ามพลาดนะครับ ไปกันเลย ผมก็ขับรถมาสักพักครับ แล้วก็ถึงแล้วครับผมก็ทางเข้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไปดูกัน
สำหรับทางเข้านะครับก็คือ ทางเข้าวัดศรีอภัยวันนั่นเองครับ โดยที่ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีรูปหลวงปู่ครับ องค์หลวงปู่ท่อนยานทโลครับ ซึ่งร้านกาแฟที่ผมพูดถึงนี้ก็คือแพนด้าคาเฟ่นั่นเองครับ กาแฟขอบตาดำ เดี๋ยวไปดูกันครับ และเราก็ถึงแล้วครับผมแพนด้าคาเฟ่ครับ กาแฟขอบตาดำนะครับ ซึ่งอยู่ในวัดป่าศรีอภัยวันจังหวัดเลย ซึ่งเมื่อเดินเข้ามาเราก็กราบนมัสการนะครับ แล้วเราก็ บอกครูบาท่านได้เลยครับ ว่าอยากจะกินอะไรนะครับ ก็สำหรับที่นี่นะครับ
สำหรับที่นี่นะครับ
ไม่มีตังก็มากินได้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะทำบุญนะครับ ก็สามารถทำบุญถวายพระโดยการหยอดลงที่ บาทสีทองทองได้เลยครับ หรือจะโอนตาม QR code นี้ก็ได้นะครับ โอนตามกำลังศรัทธานะครับ ได้มาแล้วครับผม กาแฟขอบตาดำ